ครับมาลอง วี หนึ่งห้าศูนย์ห้าหล่อๆกันให้ครับผมสวยๆเดิมๆไม่แกะไม่เปิดนะ โอ้สวยจริงสวยจริงครับผมอ่าผ่านน้ำมาอย่างนี้แหละไปฟังเสียงเลย ดูน้ำมันก่อน โอ้แจ๋วแจ๋ว ไม่หลวมไม่ไอนะครับ โอเคไม่หลวมไม่ไอไม่ดัง นี่ว่ารอบรอบเขาจะสูงตั้งมาจากโรงงานน่ะเราไปตั้งเอาเองนะครับมา ครับแจ๋วแรงอัดแรงเหวี่ยงดีอย่างนี้แจ๋วครับ